กราบสวัสดีครับ ก็อยู่กับเกมอุลตร้าแมนภาคซีโร่เหมือนเดิม แต่ตอนนี้จะเป็นโหมดศึก 10 อุลตร้าแมน อุลตร้าแมน ซึ่งให้ผมเล่นก่อน ส่วนทุกคนก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้ว่าจะเลือกอุลตร้าแมนตัวไหนมาสู้อุลตร้าแมนตัวไหน หรืออยากคอมเมนต์เอากีฬาอื่นมาสู้ เช่นศึก 10 สัตว์ประหลาด หรืออุลตร้าแมนปะทะสัตว์ประหลาดก็ทำอย่างนั้นได้ แต่นี่คือศึกอุลตร้าแมนก่อน อย่างเอสกับปะทะบีบีอุส บิวเอาเลือกเอดีกว่า เอาพลังคนนี้แล้วกัน และเลือกโหมดที่ผมตามใจก็คือโหมดนี้ โหมดนี้ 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 พลังของใครไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ บีโอเดี๋ยวนะ ไอเลโออะ เออ โดนตีมาไง เออ เฮ้ย เฮ้ย พลังตัวนี้เนี่ย โอ้ย เก่งเว้ย เอ๊ะ นี่ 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 เป็นไง เกิดใหม่ เกิดใหม่ นี่ เป็นไง เป็นไง โดนดู มานี่ แล้วก็เหวี่ยง เหวี่ยง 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 นี่ โดนตีน สำนึกไหม สำนึกเอ๊ะ เออ สุดท้ายละ เออ เจ็บจังวะ นี่ บีบีโอต้องโดนบ้าง โดน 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 โดนอะ เอ็ด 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 แล้วเอ็ดทำไงนะ นิว วิว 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 ตายซะ แล้วก็ ฆ่าไม่ตาย เออ ไม่รู้เหมือนกัน ฆ่าไม่ตายอะไร แต่เท่เหมือนกันนะ อือ โดนยังไงไหม เก็ตไว้ เก็ตไหม แต่ขอสักสามตัว ขอสักสามรอบแล้วกัน ตัวต่อไปคือ ทาโร่ พลังเลือกเป็นอุลตร้าแมนตัวเล็กกัน มาสู้กับเลโอ กับพลังไอ้นี่กัน เลือกดาบที่ผมชอบคือดาบนี้ ดาบเดิมไปแหละ เพราะในแพทเทิร์นมีดาบเดิมๆ หมดเลย เลโอ เงินเลย เท่เกินนะ อืม อะไรเนี่ย คือทุกคนสามารถให้ผมทำคลิปอะไรก็ได้ ทั้งวิธีสอนการเล่นไดโนมาสเตอร์ หรือทั้งวิธีโหลดเกมอุลตร้าแมนแบบง่ายๆ ที่ผมนึกขึ้นนะ พลังใคร เป็นพลังอันนั้น นี่จับเปลี่ยน ได้เก็ตไหม เออ ให้เธอได้ใช้พลังใหญ่เลยใช่ ก็กำลังจะใช้อยู่ นี่กูเจ็บเลย อุ้ย เดี๋ยวเวลาท่ากุชกุชชี่ ปิ้ว ปัง โอ้โห ทาโร่ก็เท่ ตัวต่อไปก็เป็นพี่ตัวประกอบที่สุด สงสาร สงสารกว่าเราอีก สงสารคนเดียวเขาอีก มาสู้กับใครดีนะ เอาสู้กับคนเดียวกันแล้วกัน พลังใกล้ๆ กับไอ้นี้ เลือกใคร ไปดูดิ และเอาตอนนี้พิสูจน์หน่อย M78 มานี่ แกคิดว่าแกเก่งกว่าฉันเหรอ ไอ้ได้พลังทาโร่ไป นี่ไง นี่ นี่ นี่ไง เย้ ปัง จบ ตัวเหมือนเดิมเลย นี่ต่อยทีเดียวครั้งจบ นี่ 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 นี่บินไปบินมา บินไปบินมา บินไปบินมา ตอนนี้ศึกอุลตร้าแมนอะ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลก็ต้องขอโทษนะ เพราะว่ามันเป็นอุลตร้าแมนนะ ศึกอุลตร้าแมน ศึกอุลตร้าแมน ศึกอุลตร้าแมนก็ต้องทำแบบนี้อะ นี่มีศึกสัตว์ประหลาด แล้วก็ศึกอุลตร้าแมน งั้นตอนนี้ถ้าอยากให้คลิปสั้น สอนวิธีได้พลังอุลตร้าแมนและสัตว์ประหลาดดีกว่า ง่ายๆ เลย นี่ไง เดี๋ยวเวลาใช้ท่าใหญ่อย่าง M เออ ไม่รู้เหมือนกัน แต่แป๊บนึง เดี๋ยวเราใช้ เอ้ย เก็ตเหมือนกัน เก็ตเลย เดี๋ยวใช้ท่านี้ ไม่มีอุลตร้าแมนต่อ เมื่อกี้ลืมกดใช้ ขอโทษดี เอ้ย โดนแบบนี้ เออ โอ้โห มันปล่อยลำแสง กันได้ไหม กันไม่ได้ อื้อหือ เลือดตาย โอเค สามรอบพอดีเลย งั้นจะบอกวิธีสอนได้พลังแล้วกัน อย่างแรกคือเข้าไปตรงนี้ ผมมีเงินอยู่ 19 บาท และผมจะซื้อพลังใครล่ะ ผมก็เอาเลข 8 เลข 20 ดี เอาเลข 8 ดีกว่า พลังบีบิอุส เหลือ 9 บาทใช่ไหม แล้ววิธีหาเงินทำยังไง วิธีหาเงินคือไปเข้าโหมด Battle Mode แต่ผมไม่เล่นหรอก แล้วทุกคนก็สามารถเล่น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 ได้ วิธีได้ตังค์แบบนี้แหละ และวิธีได้พลังด้วย ก็จบแล้วกับอุลตร้าแมน แล้วคอมเมนต์ได้ว่าจะเลือกโหมดอะไร อย่าง 10 สัตว์ประหลาด หรือศึกอุลตร้าแมน หรืออุลตร้าแมนปะทะสัตว์ประหลาด หรือวิธีใช้ท่าป้องกันก็สอนได้เลยนะ ขอลาตรงนี้ก่อน กดไลค์กดติดตามด้วย ถ้าไม่อยากดูคลิปเราไปก็ อันนี้เลยครับ บ๊ายบาย